สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว หรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเราผ่านทางการดูในครั้งนี้ มาดูกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหรือ energy กันก่อนเนาะโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ <coughs> มีทั้งไพ่ปลานะคะ อันนี้ดีมาก อันนี้พูดถึงเรื่องของความมั่งคั่ง <coughs> ความอุดมสมบูรณ์ โภคทรัพย์สมบัติต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเงินที่อู้ฟู่นะคะ มันกำลังมาค่ะราศีกันย์ คุณกำลังทวงคืนบัลลังก์แล้ว เดี๋ยวคุณจะกลับมา ราศีกันย์ comeback นะคะ ก่อนหน้านี้เสียตำแหน่งไปชั่วขณะนะ เพราะว่าอาจจะพิษเศรษฐกิจนะคะ 2 ปี 3 ปีเนี้ย 2 ปีเนาะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าเราเนี่ยจะกลับมาแล้วเนี่ยความสุขความสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในบ้านในครอบครัวเรา ความมั่งมีเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บของเราเนี่ยอู้ฟู่มากเลย เงินทองทรัพย์สินสมบัติบ้านที่ดิน ครอบครัว การสร้างครอบครัว ความสุข ความมั่งคั่งในครอบครัวที่อาจารย์เห็นค่ะ มาดูกัน ไพ่ energy คือมาเต็มมาก ดีมากๆเลย ชอบ <coughs> นะคะ ของราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักนะ ว่าเขาจะว่ายังไงต่อเนาะเดือนนี้ราศีสุดท้ายเลย เดือนที่แล้วราศีแรกใช่ไหม <laughs> ตามวันเกิดนะคะ วนไปตามวันเกิดเนาะ เอาละ ทีนี้มาดูกันค่ะ เดือนนี้ต้องให้ตุลเขาค่ะ เพราะเขาเกิดเดือนนี้นะ ไม่เป็นไรสลับกันนะคะ อยากทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนากันย์ค่ะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับ <coughs> ราศีและลัคนากันย์ด้วยค่ะ <coughs> โอเคค่ะ King of Cups, Ace of Wands, Knight of Cups, Temperance, Devil, The Tower, oh my gosh, Two of Wands, Five of Pentacles, Justice. หลายคนจะสอบแล้วนะ เดือนนี้อ่านหนังสือกันหรือยังคะ Queen of Pentacles, Bottom of the deck นะคะ The Chariot เอาละค่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะในเดือนนี้ น่าจะมีเรื่องอะไรที่มันแบบ หนัก หนักเลยอะ สำหรับพวกเรานะคะ โอ้ อาจจะเป็นเรื่องของภาระ บางอย่างเกี่ยวกับการเงินค่าใช้จ่ายหรือเรื่องที่ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องจ่ายเร็วๆนี้ นะคะ น่าจะมาแบบกระทันหันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดหมายไว้อะไม่ได้แบบรู้เนื้อรู้ตัว ยอดใหญ่ด้วยนะคะหลายคนเนี่ยมีเรื่องของดราม่านะคะเกิดขึ้นในชีวิตอาจจะโดน ปั่นกระแสโดนแกล้งโดนแบบ discredit ในที่ทำงานก็ได้นะคะ คือดูแล้วเนี่ย หา safe zone ยากมากเลยราศีกันย์ในเดือนนี้ เพราะว่าอะไรอ่ะคือมันเหมือนกับ อาจารย์ว่าหันไปทางไหนก็มีแต่เราอ่ะ ที่พึ่งพาตัวเองอยู่อ่ะนะคะ น่าจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเกิดไปแล้วก็ได้อาจจะเลิกกับแฟนกระทันหันหรือถูกหลอกถูกโกงถูกเชิดเงินถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดไม่ซื่อทุจริตอะกระทันหันแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดมาก คือบรรยากาศมันเหมือนมันมีการสูญเสียด้วยสำหรับบางคนอาจจะเป็นการเลิกราหรือว่าจากเป็นหรือจากตายก็ได้นะคะ หรือการทำสิ่งของสูญหายอะ หรือของรักหรือสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยหรือเป็นการที่ว่าสูญเสียสัตว์เลี้ยงไป หรือบางคนอาจจะยังไม่ถึงกับสูญเสียแต่เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะหนักเลยอะ รถชนอย่างเงี้ยนะคะ คือตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกตัวแล้วแหละว่าเรากำลังจะ เปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยด้วยหรือว่าเรื่องของบ้านหรือเรื่องของภูมิลำเนาหรือเรื่องที่อยู่เรา เพราะว่ามันเหมือนเรามีตัวเลือกทางเลือกหรือเราจะแยกย้ายกันไปหรือไปเติบโตในที่ใหม่ๆองค์กรใหม่บริษัทอื่นหรือสร้างบริษัทขึ้นมาใหม่ ถ้าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับหุ้นส่วน partner ก็ต้องแยกนะคะเพราะว่ามันไปต่อกันไม่ได้บางคนมีเรื่องถึงขั้นที่ว่าขึ้นศาลเลยมีความลงศาลเป็นคดีความ บางคนถึงขั้นที่ว่ายังต้องไกล่เกลี่ยหรือหาข้อสรุปกันอยู่นะคะ เป็นภาวะกดดันโดนกดดันนะคะ <coughs> แต่มีโอกาสได้เงินถ้าหย่าร้างหรือเลิกราหรือแยกทางในเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือเป็นเรื่องของสินไหมทดแทนก็ได้ถ้าเป็นกรณีที่มี อะไรที่มันเป็นความเสียหายเกิดขึ้นนะคะค่าเสียหาย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้อะไรแบบนี้ หรือเป็นกรณีที่แบ่งมรดกสินสมรสหรือเป็นลักษณะการเลิกจ้างและได้เงินนะคะ lay off หลายคนได้ตังค์ อาจจะเป็นเรื่องของการเข้า เขาเรียกว่าแคมเปญนะคะ เข้าร่วมโครงการก็ได้ค่ะ ตรงนี้หลายคนมีโอกาสที่จะได้ไปบุกเบิกหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในที่ใหม่คืออยากจะไปอยู่ต่างประเทศไปเริ่มชีวิตใหม่หรือว่าเป็นลักษณะของการอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วแต่อยากเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพอย่างเงี้ยได้นะคะ ในเดือนนี้คือเหมาะมากๆมันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวหรือบ้านเราเนี่ยดีขึ้นมีเงินเก็บด้วยและอาจารย์ว่ามันมีเวลาให้เรามากขึ้นด้วยนะคะ หลายคนจะต้องเดินทางไกล หรือมีคนทางไกลเดินทางมาหาอาจจะมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ว่ามีเรื่องของ การเติบโตในด้านจิตวิญญาณด้วยมันเหมือนกับก่อนหน้านี้เราอาจจะ โตในระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือเราแบบเดือนนี้เป็นเดือนที่ทำให้เราตื่นเลยนะคะจากภวังค์หรืออะไรที่เราเคยไปลุ่มหลงหรือเคยเชื่อถือเคยแบบ ไปผูกจิตผูกใจกับตรงนั้นมากอะค่ะ เดือนนี้เราจะมีความสุข จาก ชีวิตที่มัน เจออะไรมาหนักๆมรสุมการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย ที่เราเจอมามันจะทำให้เรา โอ้ ดีขึ้นนะคะ มันเป็นช่วง Eclipse Season เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันที่ 6 ที่มี Full Moon ในราศีเมษพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยจะส่งผลให้เราเด่นดีขึ้นในเรื่องการเงินมากๆค่ะ และเป็นเดือนที่เราจะ come back ก็คือกลับมาเป็นตัวเอง กลับมาเป็น king เป็น queen ในเรื่องหน้าที่การงานของเราเป็นความยิ่งใหญ่ของเราเป็นคนที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำหรือว่า ลุกขึ้นมาสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวให้กับตัวเราเอง นะ เราจะหาอะไรที่ใจเราต้องการมากกว่าที่จะแบบเหมือนทำตามคำสั่งนะคะ คือเหมือนกับเราจะมีการวางแผนระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนการเงินต่างๆนานา ทีเนี้ย สัปดาห์ที่2นะของเดือนตุลาคมเนี่ยดาววีนัสนะคะ ดาวการเงินด้วย คือเขาจะช่วยให้คุณเนี่ย มีอะไรอะไรที่มันเด่นขึ้นดีขึ้นเรื่องเงินมากๆเลยจากที่ก่อนหน้านี้เรามีปัญหา หรือเราติดขัด อาจารย์ว่าเราจะการเงินเราจะไหลลื่น หรือเงินที่มีคนติดเราหรือค้างจ่ายเราอ่ะมันจะออก ทำให้เราเนี่ยได้เงินนะคะ คือคิดว่าน่าจะ พบกับลูกหนี้จนได้แหละ มีการซื้อขาย มีการทำสัญญาด้วยในเดือนนี้ หลายคนได้รถได้บ้านนะคะ คันใหม่หลังใหม่นะคะ หลายคนคลอดลูกนะ หลายคนอาจจะไปกู้ยืมเงินอย่างเงี้ย แล้วกู้ผ่าน ดาวจูปิเตอร์เนี่ยทำมุมฉากกับดาวไครอนในวันที่ 23 ด้วย อันนี้เนี่ย จะทำให้เรา กล้าที่จะพูด กล้าที่จะแบบไปลาออก หรือกล้าที่จะทำในสิ่งที่อยากทำเป็นตัวของตัวเองมาก และดาวอังคารเนี่ยเขาจะทำมุมที่สวยงามกับดาวจูปิเตอร์ 60 องศา ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเดินยังไงต่อ รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรดี คือเราจะไม่เหมือนเวียนอยู่กับที่เหมือนเดิมอะนะคะ ตอนนี้ชีวิตกำลังมีการเปลี่ยนแปลง หลายคนก็คิดคำนวณเรื่องของรายได้ เรื่องของตัวเงิน เรื่องของความเป็นจริงต่างๆมากขึ้น แล้วก็หาคำตอบให้เจอในชีวิตของเรา คือเหมือนกับ ไขกุญแจออกมาจาก อดีต จากอะไรที่มันเคยดีอะ มันเคยเป็น comfort zone แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนแล้วเราไปเดินหน้า อยากเดินหน้าต่อแบบนี้นะคะ คือตอนนี้คนที่ทำงานเกี่ยวกับทะเล เกี่ยวกับเรือเดินสมุทร หรือว่าเกี่ยวกับพวก sea freight นะคะ หรือ air freight ก็ได้ หรือเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับ ฝนฟ้าอากาศ ฝนฟ้าคะนอง อาจารย์รู้สึกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวมากขึ้น หรือมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังมาก storm warning เตือนเรื่องพายุอย่างนี้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับคนที่ทำงานด้านนั้นเลย อาจจะเป็นเรื่องของ คนทั่วไปอย่างเราๆที่ปกติอะค่ะ แต่ว่าน่าจะเจอมรสุมชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับ เป็นพายุที่ถาโถมเข้ามาทำให้เราต้องสู้ชีวิตแบบเนี้ย กำลังเจออยู่นะคะ เนี่ยมันสายฟ้าฟาดลงมาที่ตึกคือมันพังทลายมันเหมือนกับว่ามันเป็นการสิ้นสุดลง จบยุติแล้วเราไปเริ่มใหม่ ตรงนี้ต้องระวังความขัดแย้งหรือว่าการใช้อารมณ์ให้มากๆในเดือนนี้ไม่งั้นเป็นเรื่องเลยมีเรื่องมีราวกับคนอื่น แต่ถ้ามีไปแล้วพิพาทแล้วเรื่องมันมาหาเราเองเนี่ย Angel of Strength นะคะนางฟ้าแห่งความแข็งแกร่ง เขาเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าได้ วงเล็บอย่างมั่นคงด้วยนะคะ หลายคนจะมีทางเลือก option เข้ามา มีประตูบานใหม่ที่เปิดออกถ้าเกิดบานเก่ามันไม่ work อาจารย์รู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหาหรือว่า นำพาชีวิตเราไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมดีกว่าเดิมได้ ฟังสัญชาตญาณของเราให้ดีนะคะราศีกันย์ เพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเอง ประตูใหม่เปิดประตูเก่าปิดแหละอาจารย์ว่ามันต้องมีจุดที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็มีจุดที่สิ้นสุดลงไปก่อนหน้านี้แล้ว ชีวิตเรามีแต่เจริญงอกงามเบิกบานเติบโตนะคะอะไรที่มันทำให้ดึงรั้งเราไว้เราไม่ติดอยู่ตรงนั้นนาน ดึงพลังในตัวออกมาใช้เลยค่ะอย่างเต็มที่เลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเวลาที่ความทุกข์ยากลำบากปัญหาต่างๆมันจะหายไปแล้วมันไปอยู่ข้างหลังเราหมดแล้วค่ะ มันมีแสงสว่างรอเราอยู่ที่ปลายอุโมงค์แต่เราต้องเชื่อมั่นว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันใช่มันสวยงามหรือทางใหม่ที่เรากำลังจะไปก็ได้มันเหมือนกันเห็นไหม pathway หรือเส้นทางตรงนี้นะคะมันนำเราไปสู่แสงสว่าง ก้าวไปข้างหน้าดีกว่าที่จะถอยหลังหรืออยู่กับที่ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมีรักใหม่ค่ะ รักเก่าต้องจบหรือทะเลาะกันเลิกรากันแบบกระทันหันหรือจับโป๊ะได้ หรือมีการใช้อารมณ์หรือใช้กำลังหรือเป็นลักษณะของการ เจอคน narcissist คน toxic นะคะหรือคนที่เอาเปรียบ ขี้วีนขี้โมโห คนที่ หาเรื่องหาราวอ่ะ อาจารย์ว่าเราต้องอยู่กับคนที่อยู่ด้วยและสบายใจ แต่คนนี้ไม่ให้เรา ไม่ได้ในเรื่องนี้ไง คือเรามีคนต่างชาติที่เกี่ยวข้องอยู่หรือว่ากำลังจะเข้ามาก็ได้ตรงนี้เป็นลักษณะคนทางไกลหรือคนที่ต่างศาสนาต่างเชื้อชาติต่างภาษานะคะ คนที่จบไปอาจารย์ว่าเขาเป็นบทเรียนแหละไม่น่าใช่คู่แท้ของเรานะ ถึงตอนนี้อาจารย์ว่าหลายคนกลับมาเป็นตัวเองกลับมา comeback มารอบนี้ก็คือ เหมือนแบบ ปังกว่าเดิมดีกว่าเดิมเลิศกว่าเดิมแบบเนี้ยจนไอ้นั่นต้องเสียดายไอ้คนที่มันทำไม่ดีกับเราอะนะคะ ปล่อยไปเถอะคน toxic นะเพราะว่าเขาเป็นพิษต่อใจอะเนี่ยให้พลังงานดีๆอันใหม่เข้ามาดีกว่าคนใหม่อะ เชียร์คนใหม่นะเดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนอายุน้อยหรือต่างกันหลายปีอะ แต่เป็นคนที่มีความกล้าหาญในการเข้ามาจีบเรานะคะ ดูแล้วเนี่ย หลายคนก็มีโอกาสนำไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัวกันได้เลยอะนะคะ คนมีคู่ตอนนี้ทะเลาะกันหนักนะเป็นยังไง โอ้โห The Lovers น่าจะเข้าใจผิดกันมากกว่าเดี๋ยวก็กลับมาดีนะคะ มีเรื่องที่ไม่คาดคิดแต่ถ้ามันไปถึงขั้นที่ว่านอกอกนอกใจกันขนาดนั้นล่ะ ตรงนี้เนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดถ้าเราจับได้คาหนังคาเขาหรือจริงๆเลยเนี่ยอาจารย์ว่า เราก็อาจจะต้องคิดแล้วแหละเพราะมันเหมือนกับมันจะมีกัน3คนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเหรอ หรือ4 5 6นะคะ เนี่ยค่ะอาจารย์ว่าเราอาจจะต้องแข็งใจแข็งๆอ่ะเวลาเขามาง้ออ่ะเพราะเขาดูอยากง้อเรามากเลย คืออาจารย์ว่าคนที่เจ้าชู้ยังไงก็ไม่หายมั้งเนี่ยก้าวถ้วยเลยดูแล้วเขาชอบสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าชอบเข้าสังคมอ่ะแต่คนเข้าสังคมอ่ะไม่ผิดนะคะมันไม่ใช่อาชญากรรมแต่ว่า ถ้าเขาเข้าสังคมแล้วเขาทำตัวไม่ดีอันเนี้ยนะสิจะติดปัญหาแล้วในอนาคตอีกได้นะ ก็ดูแล้วมีหลายๆอย่างที่ทำให้ เราต้องตัดสินใจนะคะในเดือนนี้ ชั่งตวงวัดว่าเราจะเอายังไงเพราะว่าบางคนมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจารย์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามช่วยเราอยู่ให้เราแบบหลุดพ้นออกมาจากอะไรที่ไม่ดีเบิกเนตรเราอย่างเงี้ยแต่ไงก็ตามความยุติธรรมจะต้องเกิดกับเรานะเดือนนี้คนที่มีคดีความอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมแล้วก็บางคนได้เงินด้วยได้ค่าตอบแทนอย่างที่บอกนะชัยชนะในเรื่องของข้อพิพาทหรือแย่งสิทธิ์บางอย่างกันอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้โชคดีนะคะรักทุกคนค่ะเจอกันต่อไปในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูดวงรายปีตอนนี้มีแพ็กเกจดวงรายปี เปิดรับจองแล้วค่ะสำหรับปีพุทธศักราช 2569 นะคะโดยเราจะอ่านครอบคลุมภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะดวงรายปีจะเป็นแพ็กเกจแยกออกมาต่างหากจากแพ็กเกจดูดวงปกติเพราะว่า ระยะเวลาการดูเนี่ยจะครอบคลุมตลอดทั้งปี เราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะ แต่ว่าเราจะไฮไลท์ ยกมาเน้นช่วงไหนที่ควรที่จะลุยลงมือทำเรียกว่านาทีทอง ตักตวงกอบโกยให้เต็มที่เลยในช่วงนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตั้งใจว่าจะประสบความสำเร็จในปี 69 นี้อยากจะปัง อยากจะทำธุรกิจ อยากจะได้ดี อยากจะ มีชื่อเสียงหรือว่าทำธุรกิจแล้วปัง หรือว่าย้ายงานสมัครงานแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะ แบบนี้แนะนำเลยนะเหมาะมากนะคะ แล้วเราจะเน้นช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอย่าทำอะไรให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะป้องกันตัวเราอย่างไรด้วยนะคะ ก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะรู้กระแสดวงดาวโดยที่เราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นหลักเลยเยอะมากนะคะ เน้นเรื่องนี้มากๆ จะทำให้เราจับกระแสดวงดาวได้ ไม่พลาดโอกาสหรือเสียโอกาสที่กระแสดวงดาวเป็นใจให้กับเราส่งเสริมเราไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากกระแสดวงดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาเราในจังหวะเวลานั้นๆได้อย่างเต็มที่เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงรายปีเนี่ย เปิดรับจองนะคะ อยู่ตอนนี้ก็ ถ้าอยากจะดูเนี่ยแนะนำว่ามาตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอาจจะแน่นและเกิดความล่าช้าได้ แจ้งไว้ก่อนเนาะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าบ้านเลขที่นะฤกษ์มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลงเสาเอกขึ้นบ้านใหม่ ออกรถ ผ่าคลอดนะคะ หรือดูในเรื่องของชื่อมงคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเอง ชื่อลูก ชื่อธุรกิจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันค่ะ นะคะ ก็ ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะ คนที่รู้สึกว่า ตอนนี้ ทำอะไรแล้วติดขัดหรือมันหาไม่เจอว่าตรงไหนที่มันทำให้เราเกิดปัญหาพลิกผันในชีวิตเราขณะนี้ บางทีเนี่ยอาจจะมีจุดพลิกตรงนี้ก็ได้ว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเริ่มต้นให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเริ่มต้นธุรกิจนะคะเลิกเปิดตัวสินค้า อย่างนี้ก็ได้เลิกจดทะเบียนบริษัทหรืออะไรๆนะคะ และใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับลายเซ็นนะคะลายเซ็นมงคลสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าลายเซ็นก็สำคัญมากเลย บางทีเซ็นผิดชีวิตเปลี่ยน บางคนไปขีดค่าชื่อตัวเองแบบนี้ <laughs> หรือว่า ทำให้ชีวิตเราเกิดความวุ่นวาย ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ไม่นิ่งสักทีไม่มันจะดีมันก็ดีไม่สุดอะเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องกลับมาดูกันว่ามันติดอะไร จากลายเซ็นด้วยลายเซ็นนี่ก็สำคัญมากๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้สร้อยข้อมือนะคะ ยังไม่เรียบร้อยดี ยังต้องขออนุญาต ขอเวลา under construction กำลังปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ติดตามอาจารย์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะทั้งสุขภาพเจ็บป่วยอะไรกันมาหมดแล้วนะคะ ก็ขอให้ต่อแต่นี้ไปมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกท่านเลย แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะ ขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาทรัพย์สมบัติมีไม่ สมบัติตักไม่พร่องเลยนะคะ เงินทองเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ มีแต่รวยขึ้นทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นสุขสบายขึ้นตลอดตลอดในทุกๆวันค่ะ ครอบครัวความรักขอให้มีความสุขมั่นคงนะคะ แล้วก็รักชื่น หวานชื่นกันตลอด พบกับรักที่ดี เนื้อคู่แท้ คนรักที่เป็นรักสมหวังของคุณนะคะ ขอให้มีแต่คนรัก คน support สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนไปตลอดทาง ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ